สวัสดีครับนักเรียน วันนี้วิชาการงานอาชีพเราจะพูดถึงการดูแลต้นพืช การย้ายต้นกล้าและการกำจัดวัชพืชนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนดูต้นพืชหรือต้นหอมนะครับ ที่เราทำการปลูกไว้นะครับ จะสังเกตว่า ต้นหอมเมื่อปลูกไปนานๆเข้านะครับ ตัวต้นหอมเองนะครับ จะมี ขนาดเล็กลงแล้วก็ ต้นจะเบียดกันค่อนข้างมากนะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่าต้นหอมที่เราทำการปลูกไว้นะครับ จะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็จะใบเรียวเล็กค่อนข้างมาก ดูที่โคนต้นหอมนะครับ หัวต้นหอมนั้นมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีคุณค่าเหมือนเดิมไหมก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยค่อนข้างไม่สวยนะครับ แล้วก็จะ มีวัชพืชขึ้นมาปกคลุม การกำจัดวัชพืชก็ไม่ยากนะครับ ให้ทำการใช้มือนะครับ ถอน ออกเลยนะครับ ลักษณะนี้ ส่วนใบต้นหอมนะครับ ถ้าสังเกตว่ามันไม่สวยนะครับ ใช้กรรไกรก็ได้นะครับ กรรไกรในการตัดแต่งกิ่ง หรือตัดยอดส่วนที่ ไม่สวยทิ้งไปนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกไปได้เลย แล้วคราวนี้นะครับ ใบที่ทำการตัดออกนะครับ จะทิ้งไว้ในแปลงได้ไหม ไม่ได้นะครับ ให้ทำการทิ้งข้างนอกนะครับ เพราะว่าใบที่ทิ้งในแปลงจะเน่าเปื่อยนะครับ และทำให้โคนต้นนี่ของพืชนี่เน่าไปด้วย คราวนี้มาดูต่อนะครับว่า หอมที่เราได้ทำการตัดใบทิ้งแล้วนั้น เราจะกรีดเราจะใช้มือนะครับขุดดินดูนะครับ ว่าหัวหอมมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ใช้นิ้วแยกนะครับ แยกออกเป็นส่วนๆลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ให้นักเรียนดูหัวหอมนะครับ มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ การแยกขยายพันธุ์ ก็โดยการใช้นิ้วนะครับ แยกออกจากกันลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับก็จะได้เป็นหอม นี่คือต้นหอมนะครับที่ทำการตัดใบทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใบจะสามารถนำไปประกอบอาหารพืชหรือวัชพืชขึ้นอยู่ ให้เรากำจัดวัชพืชนะครับก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนพรวนดินเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการปลูกโดยการใช้นิ้วนะครับ เจาะเป็นรูเว้นระยะห่าง ประมาณ 10-15 เซนนะครับ แล้วก็ปลูกลงไป 1-2 ต้นก็ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับจนทั่วแปลง เมื่อนักเรียนปลูกเสร็จแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืม โรยปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็รดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ พืชก็เราก็จะมีการเจริญเติบโตค่อนข้างดีนะครับ ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ